สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ชาแน l วันวิงครับผมวันนี้ผมจะเล่นเกม WWE 2K 23กันเหมือนเช่นเคยครับในวันนี้ผมจะใช้เจคเดอะสแนกโรเบิร์ตประทักษ์ฮอคฮอเกนอันนี้เขาเรียกว่าปีอะไรนะสองพันสองเหรอก็ในช่วงนี้ก็น่าจะมีพายุเข้านะครับก ฝนตกอย่างว่าอากาศแม่งร้อนมากๆแล้วให้มันตกสักหน่อยก็ยังดีปัจจุบันแกก็ยังอยู่ในโผล่ไปในพวกวงการอินดี้อยู่นะ แรกๆแกก็ยังโผไวเออด่มันยูบ้างนะก็เป็นพวกแมเนเจอร์ซะมากกว่าปัจจุอยู่บ้านนี้เดินแทบไม่ไหวแล้วนะวา มันจะมีสกิลอ่างงูออกมาไหมวะมเออนี่ยสำหรับเจคเด็กเสเนกเนี่ย <c oughs> ไปครับ Come on let's go ไม่เคยเล่นเลยนะ คู่เลยในภาคนี้อุ้ยเหี้ยงถึงก่อนยังไงวะโอ้ยอ้าวอ้าวอ้าวไม่มีให้กดสามเหลี emotions, right ่ยมด้วยไม่มีให้กดสามเหลี่ยมด้วยยังไงอ่ะไม่ทันแต่กดเงี้ยโอ้โหเหี้ยบหน้า ให้หันอีกแล้วเลยผมกดก่อนหมา้าสัตว์อ้โหเอาดิอ่าหมา้าดิมามลงทำไม,มลงทำไมโอ้ยใครก็สั่งมาสอนให้มึงต่อยอย่างงั้นว้า <laughs> <laughs> มันเปลี่ยนโหมดไปตามได้นะถ่าเมื่อกี้แต่ว่าเราก็จะเสียหลอดพลังไปฟาห <c oughs> ลงไปอีกทีหนึง่งหลงไป เสด้งเชือกต่อยไปค่อยๆนวดไปครับค่อยๆนวดลงไปลงไปเปิร์บเบิบม้วนมากูขอเหยียบคืนมึงเด้กูขอเหยียบคืนมึงเด้ เอาคนแก่มาปั้มโชว์กันก็อาฮ้าคนแก่มาปั้มโชว์กันก็น,กน,นี้แหละครับลงกิ้งลงก่อนโอ้ทุกนั้นเนี่ยมันมีท่าซูเปอร์ไซด์ได้บอกวะ

้เชื่องช้าดีจังโอ้โหโดนกระทืบแล้วโอเคคุลบไปแล้วคุลบไปแล้วูหลบไปแล้วูหลบไปแล้วเสร็จกู โค้ดไลน์เนี่ยหรอซิกเนจเจอร์มือแค่นี้อ่ะรับทางไม่ตายล่ะดีดีทีเนี่ยนะลากมา1 2 e ทำใหตายดีดีเถี่ยวโห้เจ้าโดนโดนกูโดนอีกแล้วกูอุ้ยเกือบแล้วโโม,ลมึงเกือบแล้วมึงอ้าวโอ้ยไม่รีเวิร์ดมาครับฮะ จะกระโดดเหรอวะาอื้กสลมเลยนี่กูรอสแลมเลยมีโอ้วิ่งจะไม่ไหวเลยยิ้ผายอ้าวโดนโชาสแลมโอเคอ ยังยังมึงใส่ท่าไม่ตายกูเหรอมึงจะใส่ท่าไม่ตายกูเหรอบูดอกไอ้สัตว์มึงลุกขึ้นมาโอ้ยบีทีทไว้สัตว์เป็นท่าดีทีที่ไม่ไม่มีแบบกดพร้อมกันเลยนะคือเราต้องกดปุ่มจับกดอีกที คนดูบอกวันมอทางครับรอรอกูรอ,รอเลยกูรอ,รอนีไปขึ้นเทิร์นบัคเกิลกระโดดกระโดดดิทุบไปอีกเออลุกขึ้นมาอืมอ <c oughs> <c oughs>

เลยมาเลยกระโดดโอ้อโหโหดไม่ทันวะกดไม่ทันเฮ้มึงมึงมามาเจ็บขาหไรสัตว์ มึงเจ็บขาเหรอโอ้ยมึงจะนั่งแอคอะไรนักหนานะมันหลับไปแล้วว <c oughs> ันทูทจะแอคอะไรลักหนานะโอ้โหกว่าจะได้ใช้ท่าไม่ตายทีนึงไม่โคตรช้าเลยนะเชจองช้ามากหลับเลย นิ่งกูเลยนิ่งสนิทก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมอ๋อมันเอางูออกมาแค่ตอนจบแมตช์เนี่ยนะ <laughs> งูอย่างลอยอ่ะเค okay, ครับผมไว้พบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ